มื้อนี้วันจันทร์เนาะบ่ได้คิดว่าสิได้มามากินข้าวข้างนอก เออกำลังสิเฮ็ดกับข้าวพอดีพ่อใหญ่กลับมาพ่อใหญ่เลยบอกว่า โอ๊ยข้อยคิดอยากกินอาหารอันเม็กซิกันเว้ยพาพาข้อยไปกินแหน่พะนะก็เลยเอ้าก็เลยได้เซากำลังเอาแนวกินออกมาว่าสิเฮ็ดก็เลยพากันมากิน อันอันแรกๆเขาก็เอาแจ่วนี่มาให้ข้าวเกรียบโหดตินี่ชิมพะนะกินกับกินกับซอสซ่ามะเขือเทศนั่นล่ะแจ่วบ้านเฮาอ่ะล่ะแต่ว่าหั้งเฮ็ดรสชาติบ่บ่บ่
Mexican beer.
บ่อันนั้นอ่าเฮ็ดรสชาติบ่เผ็ด อันนี้ก็เป็น อันนี้เอิ้นว่าอิหยังบุนี่ pico pic what what is called again?
Pico de Gallo.
เออหยังอะล่ะ มันก็สิมีมะเขือเทศหั่นมะเขือเทศซื่อๆนี่ล่ะ ของพ่อใหญ่ทอดแม่นหยังพ่อใหญ่ของเจ้าแม่นหยัง What what's this called?
It's uh
What is
carnitas enchiladas
เออ
with a mole sauce.
ของพ่อใหญ่ทอดเป็นเอ่อ
It's pork.
หมู
Yeah, moo.
หมูหมูที่เขาเอามาหมูอันนั้นนะหมูแล้วก็มาเฮ็ดคันบ้านเฮานั่นวิธีการเฮ็ดนั่นก็บ่ยากดอกข้อยคิดว่านะ หมูหมูแล้วมาตุนๆให้มันอันนั้นแล้วก็มายัดใส่ใส่ห่อของพ่อใหญ่ทอดของน้องบอสอะไร บอกหน่อยของบอสชื่อว่าอะไร
Tell her
Nachos.
nachos, nachos.
นาโช
Jose Rico Taco Nacho Quesadilla Tortilla Manila Jones.
โอ้ยบ่รู้เรื่องเว้าภาษาไทยเนี่ย
Ac- actually, hey, actually, nachos was not invented in Mexico.
อัน นาโช
It was invented in California.
อันมัน ก็เอาอันนี้ละ
Fortune cookies were invented in America.
มันก็เอาอันนี้ละ นี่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 อันอันอันเอียงก่อข้าวโพดนี่ข้าวเกรียบข้าวโพดนี่มาใส่เอาเนื้อบดมาใส่แล้วก็เอาอัน sour cream มาใส่แล้วก็เอาชีสมาใส่แล้วมันก็โอ้แม่นบ่บอดแซ่บบ่เว้าไทยแน่แม่ล่ะสู
แซ่บมาก
เออ อันของแม่ ก็บ่อยากก็เลยสั่งอันนั้นทาโก้พะนะ
Goon taco.
ทาโก้กุ้งก็สิมีกุ้ง กุ้งแล้วก็สิมีอัน กุ้งย่างอะนะแล้วก็สิมีอันมะเขือเทศ หั่นนี่ละ แล้วก็ใส่แผ่นอัน
Dad,
นี้ แล้วก็
I wonder how
ห่อตัดกิน
my plate, my nachos are like warm,
เอาซอส อันนี้มาใส่ แจ่วมาใส่
but my plate is like
เออกับอันนี้เอ่อ
cold.
Huh.
ข้อยสั่งแนวกินอันค็อกเทลอันพินาคาลาดาก็คือน้ำบักพร้าวกับน้ำบักสับปะรดแล้วก็ใส่เหล้าจักหน่อย
Feel it.
แล้วก็เบียร์เบียร์เม็กซิกัน <laughs> ใส่บักนาว พร้อม
Dad, this is hot. You said over.
โอ้ยวันจันทร์เนาะ คนบ่หลายเด้วันจันทร์เพราะว่าส่วนมากคนสิออกมากินศุกร์เสาร์อาทิตย์แม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่คิดอยากกินถ่ายให้เบิ่งซื่อ